สวัสดีช่วงเช้าๆครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน อันนี้ประมาณ 7:30 น.พามาดูบรรยากาศนะครับแล้วก็ระบบบ้านสวนโซล่าเซลล์ ที่ใช้โซล่าเซลล์ ทั้งหมด นะครับ ใช้ทั้งปั๊มน้ำ นะฮะแล้วก็ชุดในตัวบ้านมี ทีวีไม่มีนะแต่ทีวีใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้ มีหลอดไฟตู้เย็นเครื่องซักผ้าพัดลม นะในตัวบ้าน สำหรับพี่ๆFC นะครับที่ติดตามมานะก็น่าจะเห็นกันประจำนะครับ แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ช่วงฤดูกาลช่วงเนี้ย ก่อนหน้านี้ก็จะ แห้งๆนะครับช่วง ฤดูใบยางร่วงนะครับผ่านมาแป๊บเดียว ฝนตกมาหน่อยนะครับจะเข้า ฤดูฝนแล้วเนี่ย ก็เขียวขจีแล้วนะครับเขียวขจี นี่ครับนี่ บรรยากาศครับผม อยู่กลางทุ่งนาครับนะครับ ห่างหมู่บ้านไป ก็เป็นกิโลอยู่นะครับเป็นกิโล อันนี้ถังเผาถ่านครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้เผา นะครับรอเกี่ยวข้าวเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ขยะนะเป็น ขวดที่กรอกน้ำแล้วนะครับผมเอามากรอกน้ำบาดาลนะครับไว้ใช้เป็นตัวที่ ช่วยทำธนาคารน้ำใต้ดิน นะครับก็เอามากรอกเรื่อยๆเนี่ยประมาณนี้ น่าจะได้ละนะครับหลายขวดแล้วเดี๋ยวก็มีเศษหินอีกนะฮะนี่ ครับมาดูฝั่งนี้ก่อนครับระบบน้ำของ ผมนะครับ ตัวนี้ถัง 1,000 ลิตรนะฮะยก แท้งเนี่ย ความสูงเนี่ยอยู่ที่ 1.50 เมตร นะฮะ ก็ช่วยส่งน้ำไป เมื่อก่อนนี้ส่งไปทั่วสวน แต่ว่าแรงดัน ไม่ได้แรง นะครับเพียงแต่ว่ามีถังพักน้ำอยู่ณจุดนั้นอีกทีนะครับก็ไปเปิดก๊อก ตักรถเอาเมื่อก่อน นะครับแต่ตอนนี้ ไม่ได้ส่งไม่ได้เอาแท้งตัวนี้ส่งทั่วสวนแล้วนะครับตัวนี้ใช้ใน ตัวบ้านอย่างเดียว นะครับส่วนส่งทั่วสวนนั้นก็คือเป็นปั๊มหอยโข่งนะครับอีกตัวหนึ่ง อันนี้ การต่อนะครับ ปั๊มอยู่นู่นบาดาลอยู่ตรงนู้นนะครับท่อ2 นิ้ว ขึ้นมาตามเส้นนี้เลย นะครับขึ้นถังไปทีนี้พอล้นก็ออกจาก ท่อน้ำล้นลงมานะครับ เส้นนี้ ไปตามนี้เลย ไปลงสระด้วยครับนู่น ลงสระจะมี2ท่อเพราะฉะนั้นผมก็เปิดปั๊มไว้ตลอดทุกวัน นะครับเติมน้ำใช้ในตัวบ้านส่วนที่เหลือก็ล้นลงสระไป นะฮะ นี่บ่อบาดาลครับ5นิ้วนะฮะ ลึก39เมตรครับผมนะฮะ ตอนนี้น้ำยังไม่ไหลนะครับของผมเนี่ย 7:30 เนี่ยแต่ถ้าโดนแดดจริงๆไหลตั้งแต่ 7 โมงกว่าหน่อยๆนะครับที่ติดให้ลูกค้าก็บอกว่า 6 โมงกว่าก็ไหลแล้วนะครับเนี่ยครับ ช่วงนี้ต้นยางแบบมันบังนะครับมันบังต้นยาง ก็รอแดดประมาณ 7 โมงกว่านู่นแหละนะฮะเดี๋ยวปั๊มก็จะไหล อันนี้ระบบแผงครับ นี่แผง อันนี้ ไฟเซ็นเซอร์นะฮะ แผงของชุดปั๊มมีปั๊ม2ตัวนะครับแผงนี่300วัตต์มือ2ทั้ง4แผงเลย นะอยู่บนหลังคาห้องน้ำ control ปั๊มอยู่ด้านใน นี่ครับ PL ก็คือ แรงดันยังไม่ได้นะฮะ pressure low นะครับ ของเนี่ยครับไรโน่นะครับหอยโข่งไอ้ตัวนี้หอยโข่งเป็นมิซูโยชิ นะฮะ ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆมองเห็นสระน้ำแล้วฮะตอนนี้ ช่วงที่เติมแรกๆก็ ยังแห้งๆนะฮะเติมมาเรื่อยมันก็เยอะ เป็นปกตินะฮะ ก็จะมีพวกนกเป็ดน้ำมันมากินปลาหรือมากินน้ำประจำนะฮะก็จะมาว่ายอยู่ นะฮะฝั่งนู้นก็จะมีผึ้งมาอยู่นะฮะเหมือนมันมีน้ำแล้วมันอุดมสมบูรณ์แล้วสัตว์ มันก็จะมา พึ่งพาอาศัยนะฮะ อันนี้ในส่วนของหอยโข่งนะครับ ตัวนี้ 1.5 แรงนะครับใช้ปั๊ม4แผงชุดเมื่อกี้แหละ นะครับนี่มิซูโยชิครับ ตัวนี้ใช้ยิงสปริงเกอร์นะครับยิงสปริงเกอร์แล้วก็ช่วงทำนาเนี่ยช่วงที่ แล้งๆก็เปิดปล่อยลงไปแปลงนาเพื่อเลี้ยงต้นข้าวจากสระนี่แหละครับ ใช้ได้ถึง6แผงนะใช้เต็มกำลังเลย ถ้าแผง330 วัตต์เนี่ย แบบโพลีอ่ะ ก็ใช้เลย6แผงถ้าให้เต็มกำลัง นะครับเต็มกำลังของตัวนี้ ส่วนถ้าอยากใช้4แผงที่ดีๆก็เป็น400 วัตต์โมโนไปครับ นะฮะ ใช้ 4-6 แผงแล้วกัน ก็มีติดให้ลูกค้า หลายเจ้าแล้วครับแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะก็ใช้กันก็ใช้ยิงสปริงเกอร์นะที่ test มาเนี่ย ก็ตอนนี้40กว่าหัวนะต่อครั้ง ยิงช่วงแดดดีๆนะฮะแต่จริงๆมันก็ได้ถ้าใช้4แผงนะถ้า6แผงก็ได้เยอะกว่านั้นนะฮะ อันนี้แอร์แวร์นะที่คนถามเยอะๆนะฮะ คนถามวิธีส่งน้ำไกลๆเนี่ยทำยังไงนะฮะ ตัวนี้แอร์แวร์45องศานะครับถ้าท่อ main 2นิ้วแอร์แวร์ก็3นิ้วแอร์แวร์จะใหญ่กว่า นะฮะ ส่วนที่ขึ้นไปด้านบนนะฮะส่วนนี้สูง 1.50 เมตรนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้1เมตรนะครับแล้วที่เอียงมาลาดชันไปนี้ก็ 1.50 เมตร เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ใช้ท่อแอร์แวร์ใช้ท่อ1ท่อนพอดี นะครับตัวนี้เป็น3ทาง นะฮะตัวนี้สัก20เซนนะครับแล้วงอ45นะครับจุดนี้จะมีงอ45อีก1ตัว ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้อลด2นิ้วเป็น3นิ้ว นะฮะน้ำจะมาทางขึ้นเอียงนะครับและลงไปตรงตั้งฉาก ไปใช้ต่อไป นะฮะ ส่งน้ำไกลๆได้เรื่อยๆนะ ส่งได้เรื่อยๆเคย ใช้ submerse ก็ได้ submerse เนี่ยตอนใช้ ในสระน้ำให้ลูกค้าแล้วก็ ส่งน้ำไกลๆเป็น200เมตรก็ใช้ตัวนี้ทุก 40-50 เมตร1จุดนะฮะ ก็ส่ง 200 เมตรแล้วไปขึ้นถังน้ำอีก5เมตรก็ยังขึ้นได้นะฮะในเคสของ submerse ส่วนหอยโข่งก็ได้นะฮะ แต่ใช้ตัวนี้ช่วยกันไปนะครับมันช่วยรักษาแรงดันไม่ให้ตกมากนะครับมันไม่ได้ไป ดูการใช้งานแล้วมันไม่ได้ไปเพิ่มแรงดันอะไรนะฮะช่วยรักษาแรงดันอย่างเช่นณจุดตรงเนี้ยแรงดันประมาณ1ไปอีก100เมตรถ้าติดตัวมันอ่ะ ถ้าเอาตัวนี้ช่วยแรงดันก็ยังไม่ตกมากเพราะฉะนั้นถ้าแรงดันณ100เมตรยังไม่ตกมากก็แสดงว่าน้ำยังไปถึงนั่นนะฮะ และที่สำคัญครับอย่าลืมติด น้ำไหลย้อนกลับนะครับเป็นเช็ควาล์วน่าจะใช่แต่ผมยังไม่ได้ติดนะถ้าจะติดก็ติดตรงนี้เลย นะครับติดตรงนี้ก่อนไปถึงแอร์แวร์ตัวแรกนะครับอย่าติดหลังแอร์แวร์นะเพราะว่าเวลาเราปิดปั๊มเนี่ยมันจะมีแรงดันกระแทกอยู่ นะครับเดี๋ยวจะไหลกลับมาที่ปั๊ม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดนะครับเพราะว่าปัจจุบันที่ติดให้ลูกค้าเนี่ยก็ติดตัวนี้ให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็แนะนำลูกค้าที่ยังไม่ได้ติดให้ใช้ นะครับ กันน้ำไหลย้อนกลับมากระแทกปั๊มได้ กระท่อมโซล่าเซลล์ครับผม เดี๋ยวพาดูแรงดันก่อนแรงดันเช้าเนี่ย หลังที่ตัวนี้กลางคืนอ่ะก็คือใช้เปิดหลอดไฟ12โวลต์ทิ้งไว้1หลอด นะฮะชุดนี้ทิ้งไว้1หลอด ตัวนี้ตั้งต่ำตัดนะครับที่ 11.5 ปกติรักษาแบตเตอรี่นะฮะ ใช้แบตเตอรี่น้อยๆพอถ้าเป็นแบตเตอรี่รถยนต์หรือ diff เจลอะไรก็ตามนะฮะใช้ 30-40% นะ เนี่ยครับ แรงดัน7โมงกว่าเนี่ย13โวลต์กว่า ก็ถือว่าแบตเตอรี่โอเคมากนะอย่างไม่ได้ใช้เยอะนะครับหลอดไฟเปิดทิ้งไว้1หลอดกลางวันเปิดพัดลมนะฮะเปิดพัดลมตรงนี้ เวลามานั่งเล่นแถวเนี้ยนะฮะนั่งเล่นในกระท่อมตัวนี้ เปิดพัดลมแล้วก็เนี่ยมีช่วงเช้าบางวันก็ปั่น ตัว เม็ดกาแฟเนี่ย เครื่องปั่นเม็ดกาแฟ200กว่าวัตต์นะฮะ ปั่นได้ ก็ชาร์จมือถือชาร์จไฟ ส่องกบอ่ะชาร์จได้ปกติอินเวอร์เตอร์ 1000 วัตต์ ตัวนี้ แต่เบื้องต้นการใช้งานแค่นี้จริงๆก็500 วัตต์นะฮะขึ้นไปนะฮะแต่ก็เผื่อเราจะมากหน่อยก็ใส่ 1000 วัตต์ประมาณนี้ระบบ12 โวลต์อินเวอร์เตอร์ไม่น่าเกินเนี่ย นะฮะ จะเกินได้ก็แล้วแต่แต่ขอให้ระบบมีต่ำตัดแล้วกันแล้วก็มีตัวนี้ครับ DC Overload Breaker อันนี้ผมปิดอยู่นะฮะ AC Overload Breaker นะครับการเครื่องมือ ช่างหนักๆหรือเครื่องมือที่แบบมันไม่ได้รองตู้ชุดตัวนี้มันไม่ได้รองรับ เอาตัวนี้ไว้ safety ก่อนนะครับคือถ้าเสียบแล้วมันใช้ไม่ได้ก็คือตู้นี้ไม่รองรับที่เราประกอบนะแล้วแต่คนประกอบ ว่าจะให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดไหนได้ ก็ตั้ง safety ในเนี้ยนะครับมันก็จะมีวิธีการตั้งอะไรของมัน ตัวนี้แรงดัน221โวลต์นะครับยังไม่มีการใช้ไฟก็0แอมป์นะฮะ ก็ปิดไว้ก่อนกลางวันตัวนี้จะพัดลมจะทำงานเป็นปกติถ้าใช้ชุดนี้หรือว่าผมประกอบให้ลูกค้า ผมจะเปิดฝาไว้แล้วก็แนะนำให้ลูกค้าถ้าติดในบ้านติดในครัวติดในอะไรบ้านสวนเนี่ยก็เปิดฝาทิ้งไว้ให้ระบายอากาศเพราะว่าตัวนี้ไม่มีพัดลมระบายอากาศ ในอินเวอร์เตอร์มีพัดลมระบายอากาศก็จริงแต่ถ้าปิดตู้ตรงนี้แล้ว ช่องระบายอากาศอันนี้มีก็จริงแต่อาจไม่ flow ดีนะฮะก็เปิดฝาตู้ไว้ให้อากาศข้างในเข้าไป ได้นะฮะการทำงานก็จะไม่ร้อนมากนะครับ โอเคเนี่ยนี่ในส่วนของ ข้างในมีหลอดไฟตัวเล็กอันนี้หนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟ โคมไฟติดเพดานโซล่าเซลล์อยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดเพราะว่าเป็นกระท่อมเราปิด นะฮะเรามาเปิดช่วงที่เรามานั่งเล่นถ้ากลางคืนก็ค่อยเปิดช่วงที่เราอยู่ นะฮะถ้าไม่อยู่ก็ปิดไว้เพราะว่าไฟรอบๆตัวบ้านมันก็เปิดอยู่แล้วนะฮะ นี่บรรยากาศหน้าตัวนี้ครับ มองจุดนี้ก็ สบายตาดี นี่ครับ เดี๋ยวเราไปต่อจุดอื่นกัน นี่ในตัวบ้านครับผมนะฮะ เครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้ ตัวบ้านในแผงแยกออกจากตัวปั๊มเลยนะครับแผง400วัตต์2แผงอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ บ้านก็หลอดไฟพัดลมตู้เย็นนะครับแบบพื้นฐานครับผมตัวนี้ใช้ได้ นะฮะตามที่บอก แต่ฤดูฝนก็ถ้า2แผงก็ไม่แนะนำหรอกนะฮะ ตัวนี้แรงดันอยู่ที่ อันนี้ลิเธียมนะแบตลิเธียม NMC นะครับ 25.8 นะฮะ7โมงกว่า นะครับแรงดันแผง ไฟผลิตมาแล้ว8แอมป์ เนี่ยครับแบตเตอรี่เนี่ย86นะฮะคือตอนเช้าเหลือประมาณ70กว่านะฮะ หลังที่จาก เราใช้มาทั้งคืนทั้งวันเนี่ยตอนเช้า6โมงก็ตื่นมาก็แรงดันอยู่ที่ 25.5 ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น 25.5 แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ประมาณ 60 ปลายๆถึง 70% นะครับนี่คือการใช้งานจริงแต่ว่ามิเตอร์พวกนี้ก็คร่าวๆอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะฮะแต่ก็บอกได้ในระดับหนึ่งนะฮะ MPPT ครับผมชุดชาร์จตรงนี้ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์หม้อแปลง นะครับแบต NMC 100 แอมป์ 24 โวลต์นะฮะตัวนี้ ตู้เย็น ขนาด 7.4 คิวครับ แต่เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะฮะอินเวอร์เตอร์ที่ใช้อยู่นะฮะอันนี้สวนหลังบ้านครับ นะ มีต้นพริกนะฮะ ที่เห็นร่อยๆนี่ยังไม่ตายนะเขาทิ้งใบนะเพิ่งใบเพิ่งผลิออกมาใหม่นะฮะ เนี่ยระบบสปริงเกอร์ทั้งหมดเลยครับ ยิงจากปั๊มหอยโข่งเมื่อกี้ แล้วก็มีโซนฝั่งนู้นนะครับท่อที่เดินไปฝั่งนู้นนะฮะจะมีแอร์แวร์อยู่นู้นจุดหนึ่งนะฮะ ก็ยิงสลับกันไปนะ สปริงเกอร์ฝั่งนี้เสร็จเปิดฝั่งนู้น ต่อ หรือบางทีผมก็เปิดทั้งสองฝั่งพร้อมกัน นะ ทางนี้มีเกือบ ตอนนี้20หัวนะฮะ ประมาณ20หัวฝั่งนั้นอีกก็ เกือบ10หัวตอนนี้ยังไม่เต็มกำลังมันอะ แต่เพราะว่าเป็นแผงมือสองด้วยนะฮะอันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับ เนี่ย โตไวมากนะตั้งแต่มีระบบน้ำสปริงเกอร์ให้เป็นต้นเนี่ยสปริงเกอร์ฮะ ฝรั่งกิมจู อันนี้ก็ผลออกดีเหลือเกิน ผมไม่ค่อยได้ห่อไม่ได้ห่อเลยแหละ นะฮะ นี่ครับ กำลังสวยเลยเก็บได้แล้วนะฮะ อนาคตเพิ่มเป็น4แผงนะครับแล้วก็เปลี่ยนชุดชาร์จเป็น60แอมป์ นะก็รอติดตามชมดูนะครับบ้านชุดบ้านสวนเนี่ย400 วัตต์4แผงเนี่ย ก็โอเคแล้วนะครับ ตู้เย็นเครื่องซักผ้า นะครับหม้อหุงข้าว ทีวีหลอดไฟพัดลม นะฮะได้ปกตินะก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดชาร์จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยซื้อแผงมาใส่เรื่อยๆนะครับเพิ่มเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมรอติดตามชมครับผมนะฮะวันนี้พามาดูบรรยากาศช่วงเช้าหน่อยนะฮะแดดออกละนะฮะ นี่ต้นมะม่วงต้นชมพู่เกาลัดนะครับกำลังโตนะครับแล้วฝั่งนี้ต่อให้เป็นถึงช่วงแล้งที่ผ่านมามันก็เขียวนะครับเพราะว่ามีน้ำรดให้ตลอด นะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ครัวกัน ครัวยังเป็นตรงนี้อยู่นะฮะยังไม่ได้ย้ายครัว นี้ ตัวนี้เป็นเนี่ยครับ อึ่งทอดกรอบครับผมนะฮะ ตัวนี้แม่หมักไว้เมื่อวานนะฮะแต่ตอนนี้แม่ยังไม่มานะครับทอดรอ อึ่งจับครับผมอึ่งธรรมชาตินะเนี่ย ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ พามาดู บ้านสวนระบบโซล่าเซลล์เผื่อท่านใดที่ติดตามเข้ามาใหม่นะฮะเป็นเคสความรู้ไปนะครับใครที่กำลัง จะเริ่มต้นใช้โซล่าเซลล์อยู่ที่บ้านสวนแบบไฟไม่ถึงเลยเนี่ยนะฮะระบบ off grid นะฮะคือโซล่าเซลล์ก็ตอบโจทย์นะฮะแต่เราต้องเลือกระบบให้เหมาะสมแก่การใช้งานของเรา นะครับว่าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง นะฮะก็สอบถามเพิ่มเติมครับผมแฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ